ครับ สวัสดีครับ ก็ มาวันนี้เราทำการรื้อเจ้า อีซูซุกัน พอดีจะทำ เป็น เบาะนอนแล้วก็ขยับ ตัว คันโยกดำกับเกียร์ฝากใหม่ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ น็อตมัน นี่ตัดออกเลย เวลาเข้าเราเข้าเกียร์หนึ่งนี่มันจะ ติดนะครับ นี่ยกอยู่แบบนี้เข้าเกียร์หนึ่งแล้วมันจะติด มันห่างกันไม่มาก เราเลยจะทำการ ขยับไม้ น็อตเราก็ซื้อมาแล้ว รูเจาะไว้แล้วรูหนึ่ง ทำการเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ก่อน จะไม่แต้ม เราจะ ทำการ ขันน็อตยึดเอา นี่น็อตเรา แหวนก็ใช้แหวนสปริง กับแหวนธรรมดา อ่ะ งานออก ทำแบบนี้มันจะไม่ติดนะครับ เหมือนคัน ฮิโน่ ใส่น็อต ปึ๊บ แล้วก็เราจะเจาะรูอีกสามรู รูตรงนี้มันมีอยู่แล้ว เราก็เลยจะเจาะใส่เลย เดี๋ยวเก็บน็อตไว้ก่อนมันจะหาย ลงไปด้านล่าง ตัวสว่านก็มาวางไว้นี้ เดี๋ยวจะโดนแผงแอร์ ปิดประตูแล้วก็ยกหัว แล้วก็จะ ยืดสุดยกไม่ยากนะครับ ดึงคันโยกตรงนี้ขึ้น นี่จะขึ้นมาเลย แล้วดึงตัวใน เดี๋ยวขอ ยกหัวก่อนนะครับ เอาละครับ ยกหัวแล้วก็ ขันน็อตไว้แล้ว อ๋อ ทำไมไม่ อืม แล้วขันน็อตเรียบร้อย นี่ เบาะ มันเก่าแล้ว เราก็จะทำการ เปลี่ยนใหม่เลย เป็น จะใช้เบาะตัวนี้ทำ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทำโครงสร้างยังไง ต้องไปซื้อเหล็กซื้ออะไรมาอีกเยอะ ต้องมาทำเป็นโครงสร้างมัน ว่าจะใช้ประมาณเบาะหนึ่งถึงสองเบาะนี่แหละ เอาละ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะเอาหัวลง แล้วก็ ไปทำการเจาะรูนะครับ นะครับ เจาะรูเรียบร้อย แล้วก็ใส่น็อต ที่เรามีทั้งหมด ลงไป ในอีกตัวหนึ่งปึ๊บ อืม เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง คือคันโยกได้ถอดออก <laughs> ดูครับ แต้มมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวต้องไปติดตั้งเป็นจิฟฟี่แล้วก็ใส่เป็น เมเทโอ ไฟฟ้าเป็นยิงลมเอา ข้างไหนเป็นข้างไหนล่ะทีนี้ น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ ปึ๊บ ถ้า ปึ๊บ ถ้าเป็นทางนี้ใส่ละ ไม่ได้ มันใกล้เกินไป ตัวนี้แหละ เพอร์เฟกต์แล้ว ตอนเอาออกลืมดูครับผม แต่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนั่นแหละ อืม เข้ากันข้างไหนก็ได้ จึ๊บ นี่ เป็นไง สวยงามครับ เดี๋ยวไปขันน็อตด้านล่าง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปซื้อเหล็กมาทำโครงสร้าง เบาะนอน เพราะว่า ตอนนอนเบาะดีมันลำบากครับ เบาะเดิมมันนอนไม่ได้ นอนได้ก็ นอนไม่สบาย เลยต้องทำใหม่ เดี๋ยวก็ใส่จิ๊บนี้ นะครับ เป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ